เดเต็ดบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตลาดนั้น play out มาตาม scenario ที่ หนึ่ง นั่นก็คือตลาดนั้น balancing อยู่ใน yesterday range จะเห็นว่าพยายามที่จะเบรกลงไปนะครับ เหมือนกับวันก่อนหน้านี้ พยายามที่จะเบรกลงไป ใต้ low ของวันก่อนหน้า แต่ปรากฏว่า expand ลงไปไม่ได้นะครับ reverse back กลับเข้ามาแล้วก็ balancing อยู่ใน part ล่างนะครับ ตั้งแต่ yesterday V P O C ลงไป ซึ่งถ้าเราไปดูชาร์ต สามสิบ นาที นั่นก็เป็นเพราะว่าด้านล่างนะครับ โอเค ดูชาร์ต larger time frame ดีกว่า เราเข้าใกล้ larger time frame support มากขึ้นทุกที อย่างที่บอกไว้หลายครั้งนะครับ ยิ่งกลับลงไปสู่ support ที่สำคัญมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องระมัดระวังในการเทรด short side ถึงแม้ว่าเราเห็น reaction seller กลับเข้ามา active ใน short term time frame หรือว่าใน intraday time frame ก็ตาม แต่ตลาดมักจะ expand ลงสู่ด้านล่างค่อนข้างยากพอสมควร เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ ถึงแม้จะเบรกลงไปได้ก็ตาม แต่พอ expand range ลงมาสู่ด้านล่าง เราเจอ buyer กลับเข้ามา active แล้วนะครับ หรือว่าเริ่มกลับเข้ามา defend รวมถึงอย่างที่บอกเมื่อต้นสัปดาห์ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้สำหรับยูโรนั้นมีข่าวสำคัญรออยู่วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงยังไม่เห็น directional move นะครับ หรือว่า move เป็นเรื่องเป็นราว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง downside นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ไปดู scenario กันที่ชาร์ตโอเคนะครับสำหรับ scenario ที่ หนึ่ง ซึ่งวาดเอาไว้แล้วทั้งสอง scenario นะครับ มีวันนี้มีสอง scenario scenario ที่ หนึ่ง ตลาด balancing อยู่ใน yesterday range นะครับ รวมถึงถ้าพยายามเบรกลงไปใต้ initial support ก็อาจจะลงไปไม่ถึง support zone ด้านล่าง buyer อาจจะกลับเข้ามา active ก่อน แล้วเอาราคานั้น back กลับเข้ามาเทรดอยู่ใน yesterday range นะครับ เนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกไว้ตลาดน่าจะรอข่าวสำคัญก่อนวันพฤหัสวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสสูงที่จะเป็น two side market นะครับ รวมถึง scenario ที่ สอง ด้วย แต่ expand range ขึ้นมากกว่า ต้องขึ้นไปถึง resistance zone หนึ่งแปดสองสองสี่ ถึง หนึ่งแปดสองแปดเก้า ถึงจะกลับขึ้นไปเจอ seller แต่อย่างไรก็ตามตลาดก็น่าจะ balancing นะครับ อยู่ในกรอบของ สอง วันนี้นะครับ นั่นก็แปลว่าทั้งสอง scenario เป็น two side market ทั้งคู่ เพียงแต่ว่า scenario ที่ หนึ่ง range จะแคบกว่าเท่านั้นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ market context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าราคานั้นลงมาใต้ initial support จะมีความเสี่ยงมากเกินไปในการเทรด short side นะครับ โอเค ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ